สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่ก็คือรายการแปลสตอรี่การ์ดของ Touhou LostWord part ที่ สี่สิบห้า ครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่า part นี้เนี่ยมันอาจจะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่า เพราะว่ามันสั้นอ่ะเออ ซึ่งสตอรี่การ์ดของเราในวันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าแก่นหินนั่นเองนะครับ ก็คือไอ้สิ่งที่ผมเข้าใจว่ามันคือ หินประตูสวรรค์น่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ก็เป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่านะว่าสตอรี่การ์ดใบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไป สตอรี่การ์ดของเราในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Keystone แปลเป็นไทยเนี่ยก็คือแก่นหินนั่นเองครับ หรือถ้าในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะอ่านว่า คานาเมะอิชิ ก็นี่เป็นสตอรี่การ์ดระดับสามดาวนะครับที่จะบวกในเรื่องของ ป้องกันหยางแล้วก็ป้องกันหยินนะ ส่วน passive เนี่ยบอกว่า spell card ที่เป็นธาตุดินเนี่ยจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn มีแค่นี้นะ เอาเป็นว่าเรามาต่อกันที่ข้อมูลเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นด้วยข้อมูลที่หนึ่งนะ หินก้อนใหญ่ที่ถูกผูกด้วยเชือกชิเมนาวะ เชือกฟางที่ถูกประดับด้วยกระดาษ เอาไว้ใช้เพื่อทำให้เกิดความบริสุทธิ์ มันไม่ได้เหมือนกับแก่นหินของศาลเจ้าฮาคุเรนะ เพราะแก่นหินก้อนนั้น ถูกควบคุมโดยเทนชิ เธอนั้นสามารถเคลื่อนย้ายมันไปในอากาศโดยไม่ต้องแตะต้องมันเลย แถมเธอยังสามารถทำให้แก่นหินพวกนี้ปรากฏขึ้นมาพร้อมกันโดยมีขนาดรูปร่างที่แตกต่างกันไป แก่นหินของศาลเจ้าฮาคุเรที่ว่าไปเนี่ยมันก็คือแก่นหินในภาค สิบจุดห้า ที่เทนชิเป็นคนวางนั่นแหละครับ คือตามเนื้อเรื่องเนี่ย เทนชินางได้พังศาลเจ้าฮาคุเรเพราะว่านางเนี่ยอุตส่าห์สร้างเหตุวิปลาสโดยการแปลงนิสัยของผู้คนให้ปรากฏออกมาเป็นสภาพอากาศที่อยู่รอบคนนั้นๆ จนทำให้สภาพอากาศของเกนโซเคียวเนี่ยแปรปรวน แต่เรมุเนี่ยก็ยังไม่ออกตรวจสอบสักทีครับ นางก็เลยพังศาลเจ้าฮาคุเรทิ้ง เพื่อให้เรมุเนี่ยไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ทีนี้เรมุเนี่ยจะไปเจออิคุก่อนที่จะไปเจอเทนชิใช่ไหมล่ะครับ แล้วอิคุเนี่ยนางเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชื่อว่าริวกูโนะซึไค ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่จะคอยแจ้งเตือนว่าจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ และแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่อิคุพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แผ่นดินไหวที่ทำให้ศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ยพังไปในตอนแรก ทำให้หลังจากเรมุเอาชนะเทนชิและรู้ว่าเทนชิเนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง นางก็เลยให้เทนชิเนี่ยมาซ่อมศาลเจ้าให้รวมถึงบอกเทนชิถึงเรื่องแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ซึ่งเทนชิเนี่ยก็บอกว่าให้เอาแก่นหินที่ตัวเองติดตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย วางไว้ที่ใต้ศาลเจ้าก่อนดีกว่าเพราะว่าแก่นหินตัวนี้เนี่ยมันจะยับยั้งแผ่นดินไหวได้ แต่ว่าแท้จริงแล้วเทนชิเนี่ยยังมีเหตุผลอื่นที่ทำลายศาลเจ้าฮาคุเรด้วยนะครับ ก็คือนางจะทำพิธี ชิคิเนนเซนกู ในความเป็นจริงพิธีนี้เนี่ยเป็นพิธีที่สำคัญอย่างหนึ่งของศาลเจ้าครับ ซึ่งจะกี่ปีมีครั้งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละศาลเจ้าจะระบุ โดยในพิธีนี้เนี่ยจะมีการก่อสร้างปรับปรุงตัวศาลเจ้า และมีการเคลื่อนย้ายที่ตั้งของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เชื่อกันว่าชินเรหรือวิญญาณเนี่ยจะลงมาสถิต แต่เทนชิเนี่ยนางกล่าวจะใช้พิธีนี้ทำให้ศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ยเป็นที่อยู่อีกที่ของนางครับ ทว่าสุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จ เพราะยูคาริเนี่ยรู้ไต่แผนของเทนชิทั้งหมดแล้ว จากนั้นยูคาริเนี่ยก็เลยพังศาลเจ้าฮาคุเรที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆไป ซึ่งตอนแรกแก่นหินที่ถูกเทนชิติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็ยังมีความไม่น่าไว้วางใจอยู่ครับ เพราะมันอาจมีกลอุบายอะไรอีกก็ได้ แต่สุดท้ายซุยกะที่ได้รับมอบหมายจากยูคาริ ก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าแก่นหินนี้เนี่ยเป็นของจริง ห้ามถอดออกเด็ดขาด และซุยกะก็ได้สร้างศาลเจ้าฮาคุเรขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แหมแต่ไม่ว่าจะเทวดานิสัยไม่ดี หรือยักษ์เป็นคนสร้างศาลเจ้าให้เนี่ย มันก็ดูไม่น่าไว้ใจทั้งคู่อยู่ดีนั่นแหละ เออจะว่าไปผมไปเจอมาด้วยนะว่า เทนชิเนี่ยนามีชื่อเก่าตอนเป็นมนุษย์ว่าจิโกะ แล้วพอได้ขึ้นไปเป็นเทวดาบนสวรรค์เนี่ยนางก็ค่อยเปลี่ยนชื่อมาเป็นเทนชิ ซึ่งมันก็มีลูกเล่นอยู่นิดหน่อยด้วยนะครับ เพราะว่าชื่อจิโกะนั้นมีความหมายว่าเด็กแห่งพื้นดิน ในขณะที่ชื่อเทนชิหรือจะอ่านว่าเทนโกะก็ได้เนี่ย มันมีความหมายว่าเด็กแห่งสวรรค์ ซึ่งเรื่องราวของเทนชิเนี่ยผมจะเอาไปเล่าในคลิปแปลสตอรี่การ์ด part ต่อไปแล้วกันนะครับ แบบว่าจู่ๆก็เกิดรู้สึกสนใจขึ้นมายังไงอย่างนั้น อ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับไปที่เนื้อหาหลักกันก่อนดีกว่า ข้อมูลที่สองครับ แก่นหินนั้นเป็นสิ่งที่คอยป้องกันการเกิดแผ่นดินไหวในบริเวณพื้นดินที่มันงอกยาวลงไป แต่มันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้น มันไม่ได้เป็นการขจัดการเกิดแผ่นดินไหวให้หายไปหรอกนะ ต่อด้วยข้อมูลที่สามเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างที่แก่นหินระงับการเกิดแผ่นดินไหวเอาไว้ แผ่นดินไหวก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าพลังงานจากพื้นพิภพยังคงก่อตัวอยู่ ฉะนั้นการนำแก่นหินออกจะทำให้พลังงานทั้งหมดถูกปลดปล่อยออกมา ผลก็คือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ก็จะบังเกิดขึ้น อ่า มันก็จะเหมือนแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นตอนแก่นหินเนี่ยถูกดึงออกไปทำสวรรค์สินะ แต่เดี๋ยวไปดูข้อมูลที่สี่กันก่อนดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มเติมอีกที เพราะมันมีความเชื่อมโยงกันนิดหน่อย คนอื่นๆไม่สามารถแตะต้องแก่นหินของเทนชิได้ เมื่อเอรินรู้เรื่องนี้ เธอก็รู้ได้ว่าเทนชิไม่ใช่บุคคลที่ควรจะดูถูก แต่เธอก็ไม่เคยพูดจาชมเชยเทนชิโดยตรง บางทีเธอคงไม่อยากให้เทนชิทะนงตนมากเกินไป ข้อมูลตัวนี้เนี่ยมันจะไปคล้ายกับฉากจบของเรเซนอุดงเกอินอินาบะในภาค สิบจุดห้า ครับ คือหลังจากที่เรเซนออกตรวจสอบเรื่องแผ่นดินไหวเสร็จ นางก็เอารายละเอียดทั้งหมดมารายงานให้ท่านอาจารย์ของเธออย่างเอรินทราบ แล้วนางก็สงสัยเกี่ยวกับแก่นหินครับ นางก็เลยถามเอรินว่าแก่นหินนั้นคืออะไร ซึ่งเอรินเนี่ยก็เลยบอกว่าแก่นหินเนี่ยก็คือหินแกรนิตที่มีขนาดมหึมา เป็นหินที่จะงอกยาวจนถึงดินแดนใต้พิภพที่อยู่ลึกลงไปในใต้ดิน และกลายเป็นหินที่ป้องกันแผ่นดินไหว เอรินเนี่ยเลยรู้ได้ว่าคนที่ติดตั้งหินได้แบบเทนชิเนี่ยคงไม่ใช่เทวดาทั่วไปแน่ๆ ซึ่งที่บอกว่ามันมีขนาดมหึมานั้น ก็คงจะมหึมาจริงๆนั่นแหละครับ เพราะแต่เดิมนั้นสวรรค์เนี่ยก็คือแก่นหินที่คอยทิ่มแทงพื้นพิภพเอาไว้ และแน่นอนว่าถ้าถอดมันออกก็จะเกิดแผ่นดินไหวระดับทำลายล้างเลยทีเดียว เหมือนกับตอนที่แก่นหินโดนถอดออกจนก่อเกิดเป็นสวรรค์ สิ่งมีชีวิตบนพื้นพิภพเนี่ยก็ตายไปกันหมดเลยล่ะครับ แถมเรเซนเนี่ยก็ยังมีสงสัยด้วยนะว่า ท่านอาจารย์เนี่ยเห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองเลยเหรอ เอรินเนี่ยเลยตอบประมาณว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ นั่นมันเป็นเรื่องในอดีตที่นานโขเลยนะ แม่ถึงนางจะไม่ทันเหตุการณ์นั้น แต่ยังไงผมว่าอายุเอรินเนี่ยก็ต้องสักหลักสิบล้านร้อยล้านแน่ๆ เชื่อผมสิ ข้อมูลที่ห้า ข้อมูลสุดท้ายครับ หากคุณมีแก่นหินและดาบแห่งฮิโซ คุณจะสามารถควบคุมได้ทั้งแผ่นดิน ท้องฟ้า และผู้คน ทำให้เทนชิดูเป็นคนที่อันตรายมากๆ เพราะเธอนั้นสามารถใช้มันได้ทั้งคู่ แต่นั้นก็ไม่ใช่สาเหตุจริงๆ ที่จะต้องมาหวาดกลัว ด้วยความที่ถูกเลี้ยงดูอย่างประคบประหงม และนิสัยอันไร้กังวลของเทวดา ทำให้เธอเนี่ยหยุดทำสิ่งที่จะอันตรายมากเกินไป เอ๊ะทำไมผมแปลแปลกๆอย่างไรวะ แล้วเหรอ ใช่เหรอ มันไม่ใช่ว่าเทนชินางไปบู๊กับชาวบ้านเขาจนหายเบื่อหรอกเหรอ ก็เลยแบบไม่ได้ก่อเรื่องต่ออ่ะ เออ ใช่ใช่ ก็ด้วยไอ้ดาบฮิโซ หรือฮิโซโนะซุรุงิ หรือที่ท่านSabreเนี่ยแปลเป็นไทยเอาไว้ว่ากระบี่มโนคติสีเพลิงเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เทนชิเนี่ยแปลงนิสัยของผู้คนออกมาเป็นสภาพอากาศได้ แล้วก็มีแต่พวกเทวดาเท่านั้นนะที่จะใช้ดาบเล่มนี้ได้ครับ ซึ่งตอนแรกนิสัยเนี่ยมันจะออกมาในรูปลักษณ์ของหมอกสีแดงเพลิงก่อนครับ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสภาพอากาศ แน่นอนว่า art ตัวนี้เนี่ยก็เป็น art จากทาง Touhou LostWord อีกแล้วนะ นี่ แก่นหินนั่นเองนะ เออ แต่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมไม่ชัวร์เลยอะ ผมว่ามันดูมีความขลังอะไรอยู่นะ เวลาเห็นหินแบบนี้แล้วมันมีเชือกผูกเอาไว้อะ รู้สึกว่าในญี่ปุ่นเองก็น่าจะมีหินแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าวะ แบบว่าที่ถูกผูกเชือกเอาไว้แบบเนี้ย เออ เพราะว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดไอหินที่เอาไว้ใช้ตรึง ปลาดุกยักษ์โอนามาสึเนี่ย มันก็ชื่อหินว่า คานาเมะอิชิเหมือนกันนะ เออ แล้วก็ถ้าอิงตามคำพูดของเทนชิอ่ะ เทนชิก็เป็นคนบอกเองว่าไอหินตัวนี้เนี่ย มันจะงอกลงไปเพื่อตรึงตัวของ ปลาดุกยักษ์เอาไว้ แสดงว่าไอหินตัวนี้ก็คือหินแบบเดียวกันกับที่เอาไว้ใช้ในการ ตรึงปลาดุกยักษ์หรอวะเนี่ย อ่ะแต่ช่างมันเถอะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะดูมั่วๆไปหรือเปล่านะ แบบว่าทั้งเรื่องแถมทั้งที่ผมแปลนะครับ ถ้ามันผิดพลาดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ เอ้ยมันเรียกว่าเรื่องแถมได้หรือเปล่า น่าจะเรียกว่าเป็นเหมือนเพิ่มเติมซะมากกว่าเนาะ เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่า story card ใบต่อไปเนี่ยจะเป็นใบไหนยังไงเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ด้วยการกดปุ่ม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย มันจะได้แจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายครับผม ทำไมวันนี้มาดูเหนื่อยๆวะ